สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมนต์สิทธิ์ คำสร้อยอยากจะร้องไห้ซื้อหวยหมด 2-3 หมื่นแต่ถูกหวยแค่3ตัวหน้าไม่คุ้มอย่างแรงออกไปแล้วครับสำหรับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2563 เลขหน้า3ตัว2รางวัลรางวัลละ 4,000 บาทเลขที่ออก 189 และ 464 เลขท้าย3ตัว2รางวัลรางวัลละ 4,000 บาท 980 และ 045 เลขท้าย2ตัว1รางวัลรางวัลละ 2,000 บาทเลขที่ออก 38 รางวัลที่1รางวัลละ 6 ล้านบาทเลขที่ออก 286051โดยก่อนหน้านี้เจ้าพ่อเลขเด็ดอย่างคุณมนต์สิทธิ์ คำสร้อยได้มีการโพสต์รูปภาพระบุข้อความว่ามี 11 ชุดซื้อเบาๆพอหอมปากหอมคอนะครับอย่าซื้อมาก 129 989 919 199 เลข 9 ยังปักหลักอยู่ที่เดิมโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทำงานเท่านั้นที่จะได้ตังค์เห็น 6 แถมได้โพสต์ข้อความระบุว่ารีบๆลูกเดี๋ยวไม่ทันเคารพธงชาติเดี๋ยวพ่อแวะซื้อเลขเบิ้ล6699ก่อนบันทึกก็อย่ามักพนะสูฮ่าฮ่าฮ่าเฮงๆกันทุกคนนะครับอย่างไรก็ตามล่าสุดมนต์สิทธิ์ คำสร้อยได้โพสต์รูปลอตเตอรี่พร้อมแคปชั่นว่าให้ทายใบไหนถูกเลขหน้า3ตัวซื้อหมดเป็น 2-3 หมื่นถูก3ตัวหน้าพอหอมปากหอมคองวดนี้ไม่คุ้มเลยสลบเหมือดที่งานนี้มีชาวเน็ตแห่แสดงความคิดเห็นกันอย่างคับคั่งท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ